สบายดีพ่อแม่พี่นอกก้องเกเแปลงไจะคูดกคนไนะดียามกระสอบพี่นอกก้องเลยยังไม่ไ,ไ,ดนะมได้ไปถึงไหนเลยออ่างกำลังสิมงเงินครัวเอาเป็นสังกะซีโรซิงเด้อพี่น้องเด้โรซิงเจ้าเอิสักะซีโรซิงปกติกะซีหย,ยบกะซีหย,ยบหางมันเนะาะหยยบหางมันงอ เนี่ยนี่ไม่ด้เจียมกระเบิ้องว่ากระไดเข้ากันสร้างกันผู้กระเบื้องหรือว่ากระ,ะโลมือนกับพัฒนาซ้สักได้มาจิมยังค้าง, <c oughs> ง,างย่าง,าง,ง,างอยู่ในเนี้ยสร้างเห็ดบัวเห็ดทัวกันไดเนี่ยก็ยังบ่มา แต่ว่าไก่ชีเหล่ล่อนี้เราไปน้องไปปูกันเลยไก่ชีเหล่่อนี่เหลือประมาณห้องหนึ่งเหลือประมาณห้องเกอนหนึ่งอันนี้นะ้ะว่ายกปูแล้วเพกันเลยจะจะทำความสะอาดมันตอนยังทำความสะอาดก่ได้ตอบ แต่กูลคนก็สิบหู่เนาะมาเฮือนเท่าน่ะเขาไฟแล้วเขาไฟเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยไฟเขาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าพอได้เปิดกลางคืนเนี่ยบอกว่าได้เปิดดอกเนาะแพงขนาดเลยพี่น้องเอ้ไฟเขาเฮือนก็ดีไฟเขาเฮือนน่ะแพงแพงขนาดเลยแพงริ้วๆเลยูพวกพี่น้องต่อใด้สี่หมื่นบาทเดียพี่น้องเดือดไฟเขาเฮือนนี่สี่หมื่นบาทคักๆ 40,000ื่นบาทนะได้หลอดไฟ3หลอดได้ดไฟ3หลอดนะสาดวงเนาะนี่ยหันหันอยู่ข้างนอกกระดวงหนึ่งในห้องในห้องนีงน่ยัง,งบ่ได้ดอกบัดแล้วผมก็ต้องมาเดินไฟใหม่และบ้านเนี่ยเสียเงินเดินไฟใหม่เห็นเด็กประตูนี่ประตูนี่นะมันบริตรงกันออกประตูใหญ่กับประตูนี่มันบริตรงกันมันเสียงมันเสียงกันอยู่พี่น้องเลย นาะก็ะตามความเสี่อบุรีบโบราณสุดท้ายก,กันไดน้แล้าก็เสืย่ยคือกันเชื่อประตูหน้าประตูหลังหมายตรงกันเนาะเงินมันออกข้างข้างหนา้ามันสิไหลเงินมันเข่าข้างหน้ามันสิไหลออกข้างหลังนี่นะพี่น้องเอ้เนาะบอกผิดบอกไว้เนะพื่อต้องขออภัยเงินเข่าข้างหนา้าไหลออกข้างหลังกันว่ามันตรงกันมั้ยไม่ได้ตรงกันหรอกมันเสียงกันเดี๋ยวมันสลับกันเดี๋ยวยังไม่ได้เอาดินเข้าอยู่ ดินก็อึดยากขนาดเลยฮาหยาดินก็ดีบ่งเฮาสิเอาเข้าแต่างหงอย่งบ่ได้อยู่บบานี้นะยังบ่มีดินก็ดีนัดมือนัดละมือนี้อยู่ซีเอ็นะสังกะซีโลชิกนี่เขาคายเป็นแมกแม่ละรลอยเท่าไรก็ไรฮะ ลอยสสิบบริลลอยเท่าไรนี่แหละพี่ดองเนี้ยคันบอกลัวเนาะพอฮันลืมฮะมันเป็นลอยสามสิบตีแต่มันมันเป็นสีเดลวิงเจ็ดแผ่นซื้อมาทงเบิดน่ะเจ็ดแผ่นหนะ0สาบาทเบิดเงาๆพี่ดายสิขึ้นไปเบิ่งหนาหกินก่อน อางกำังสิปนปลารวมเลยพี่น้องเลยมันรวมเห็ดอยู่เห็ดกิดดน<ำ>น้ำลวกผักคะมากินกระปุ่นน่ามากิดลบมาสร้างบัว สร้างเหตุดอกกันใดฮะก็มาพีน่น้องเลยว่านี้ค,ครับว่านี้ค,ครับรถเก่งมาเหมือนเดินนั่นงรถจกกักรี่เลยอาไยดีกว่าก็มากเศษแตกแล้วข่าเห็ดลูกอะแหนวัย <c oughs> เร็วกันแล้ววัยในเงินวัยบ่อเรื่องของเรื่องเขาก็อยัให้งานนะมันเดินนั่นแหละเพราะว่าเขาอยากเมืองอันน,นั้นเ่บทเกี่ยวกับเ้าวได้ มันเปเกี่ยวกับเฮาวเลยขาอยากเมื่อก็ได้นี่ปัญหาคือเขาเผาเกับกระเบื้องห่างบ่หัวมันเกี่ยวกับเฮาวเลยตอนน้มีอยังงฝาโว้เลยเวลาปรุงเครื่องแล้วเทพไปงัวลงไอ้มักเล่นเนี่ยมาตะบาทมันจะปิดเอาตะบะมาแต่นบาทเลยมาตแต่นอนทั้งหมดเลย พิกแต็นนัวพีกแต็นนัวฮะมาเป็นไรพี่น้องเอา <ไป S 2> มาก,กินถือมาก,กินเลยเขาหนำชามปลา,า,า,ามาตเบิดเขาหนำชามปลาถือมาก,กินเบิร์ดขอารรมะใส่คนอยู่เชื่อได้พักในกับเป็นหามาเลยพี่น้อง เกินไก่ไก่เป็นไหามาหอมปอเกลือ,อ,อชีไทยนั่นแหละพักเรา,ลา้ลยแล้วคิดบเบิดเล้วมาให้คนเฮือนไก่จะแบ่งให้กินรถในี่างคืนเนี่ยผัดว่าขับไวกระเดียกระโด มันเห็นว่ามีคนมาเป็นตะกูลเลยครับบต,งตรงนี้นี่เด้กับเขากับเขาเส่าพี่น้องเอยลวกผักคะด่ว่าจะอมมาเลยเนาะผักหอมเปาะผีไทยผลประดุกลืมจะประ,ประดุกมากินเนาพี่น้องยึดเขาเส่าน้วกันปลากระบอกมาในบ้ปะ ปลากระบอกมาจากบ้านที่เป็นตึกแไงจะห่วยขาวละเมื่อวานนี่นะแบกมากินนำ้ำสิทาเป็นรองน,นั่งแล้วผักกระโดนนะครับ

เราสั่งเป็นเขา,มมาด้ยสั่งที่เรียบร้อยค่ะบเรืเน็นไหนเนตาเขาอบ พีน่น้องเด้อเข่าทำกันเนาะเอาไปกินปลากระโดนมาข้าจะกินปลากระโดนกินกับเกี๊ยวเอาไปซองสิหมักปลากระโดนเข่าให้ยืนตรงปลากะโดนหน่อยแมวมันกินน้ำปลาปลายเข่ากัน

แก่ดเลยแบรียนเป็นแบบนี้แล้ว หูแดดร้อน้ำระปครับผมมีขันน้ำ โูน้ำเดิม,มนะทับคอกระสารได้ราจะเอาไน้ก็บุญกบุณที่เข้ามาเบิงมาชมเนาะไปเพราะไม่กินไหนลืมก๊อลกแชร์เอาไหนเด้อไปแล้วสมายดีสมายดี